สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามทุ่มยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่า เออเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น เห็นในโซเชียลมีการบอกว่าจะเพิ่มขั้นบันไดละหนึ่งร้อยบาทจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็มีผู้ชมทางบ้านถามมานะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่า เห็นในโซเชียลนะเขาบอกว่าเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนี่เพิ่มอีก สองพัน บาทเลยจริงไหมก็เห็นต่างที่กันนะครับมีคนถามมา คลิปนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังดังนี้นะครับ ข้อมูลนะ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามทุ่มยี่สิบครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป สรุปว่าอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะครับ เอาอันใหม่ล่าสุดนะครับอันก่อนหน้านี้โละไปหมดไม่ต้องพูดถึงอันเก่ากว่านั้นก็คือจบไปแล้วอันเก่ากว่านั้นก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องจะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุอย่างนั้นอย่างนี้จะเปลี่ยนเป็นเป็นบำนาญแห่งชาติด้วยอันนั้นอันนี้อันนั้นจบไปแล้วเกมไปไม่ต้องพูดถึง อันที่ใหม่ล่าสุดก็คือ นายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการและมีนโยบายแล้ว ว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหาทาง คิดหาทางและพิจารณาหาวิธีเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนะครับล่าสุดเป็นแบบนั้น นะโดยนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการ ก่อนประชุมครม.อะไรทำนองนี้แหละประชุมครม.เมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมซึ่งก่อนที่จะประชุมครม.นี่ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติไปร่วมกัน พิจารณาหาวิธีเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยวิธีการเพิ่มนั้นนายกให้เพิ่มแบบขั้นบันได นะไม่ได้ให้เพิ่มแบบ แบบเปลี่ยนไปเป็นอัตราเดียวกันเปลี่ยนไปเป็นบำนาญไม่ใช่ ตอนนี้ถ้าขยายความนิดหนึ่งก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดิมเนี่ย จะเป็นแบบขั้นบันไดก็คือหกสิบถึงหกสิบเก้าเนี่ย หกร้อย นะเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน เอ่อ เก้าสิบขึ้นปีขึ้นไปเนี่ย หนึ่งพัน นี่คืออัตราเดิมส่วนนายกบอกให้ไปทำให้เป็น เพิ่มกว่าเดิมนั้นก็หมายความว่าจะไปเพิ่มจากเดิมจากขั้นบันไดที่เคยรับนี่แหละไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงวิธีเพิ่มยังไงนั้นก็แล้วแต่หน่วยงานที่ นายกรัฐมนตรีได้สั่งการไปแล้วไปหาวิธีพิจารณา เพิ่ม เพิ่มเท่าไหร่เขาต้องไปหาว่าเพิ่มเท่าไหร่ก่อน เสร็จแล้วก็ต้องไปหาวิธีเพิ่มจะต้องทำยังไงจึงจะเพิ่มได้นะมันต้องเกี่ยวข้องกับระเบียบกฎหมายข้อใดอะไรยังไงหน่วยงานเขากำลังไปทำอยู่ตอนนี้ส่วนทำแล้วได้ผลเป็นประการใดจะเพิ่มด้วยวิธีใดเขาก็ต้องมารายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบอีกครั้งแล้วก็จะมีการดำเนินการไปเป็นขั้นเป็นตอนกว่าจะเพิ่มได้จริงคงอีกนานนะ นี่ข้อเท็จจริงจะเป็นแบบนี้จบ เรื่องเบี้ยผู้สูงอายุส่วนท่านผู้ชมถามมาเพิ่มหนึ่งร้อยใช่หรือเปล่าเพิ่ม สองพัน ใช่หรือเปล่า อันนั้นเป็นเรื่องเก่าทั้งนั้นครับ เพิ่มหนึ่งร้อยบาทเป็นเรื่องมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วมีข่าวปลอมโชยมาทางโซเชียลตั้งแต่ที่แล้วทุกวันนี้ข่าวมันยังอยู่ลอยวนอยู่ในโซเชียล พี่น้องคงนึกออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์อะไรก็แล้วแต่ไปในโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใด ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ TikTok หรือ YouTube โพสต์สิ่งใดไปแล้วมันจะอยู่ในระบบ YouTube ตลอด พอไปอยู่ในระบบ YouTube ตลอดเนี่ยพอวันดีคืนดีมันก็ลอยวนมาให้คนเห็นนะถ้าหากว่าใครดูคลิปไม่เป็น ดูวันเดือนปีที่เขาเผยแพร่คลิปไม่เป็น ดูว่าคลิปไหนเก่าตั้งแต่สามปีห้าปีที่แล้วไม่เป็น ก็จะไปเจอคลิปเก่า พอไปเจอคลิปเก่า ที่เขาเผยแพร่ข่าวปลอมมาตั้งแต่นานแล้ว มันก็ลอยวนมาหลอกมาหลอนอีก ก็นึกว่าเป็นเรื่องใหม่ แต่จริงๆแล้วไอ้ร้อยบาทเนี่ยที่ที่มีการปล่อยข่าวปลอมตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยว่าจะมีการเพิ่มขั้นบันไดละหนึ่งร้อยนั่นเป็นเกมคลิปเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ และเราก็ตามไปดูเพจของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม เขาก็บอกแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาบอกแล้วว่าเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุขั้นบันไดละหนึ่งร้อยบาทตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นเป็นข่าวปลอมไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ อ้าวทุกวันนี้คนยังเห็นคลิปยังเห็นเหล่าสิ่งเหล่านั้นอยู่ในโซเชียลเพราะนั้นพี่น้องต้องไปศึกษาหนึ่งวันเดือนปีที่เขาเผยแพร่คลิปดูยังไงสองดูคลิปเก่าคลิปไหนเก่าคลิปไหนใหม่ดูยังไงอ่าเราจะบอก คลิปไหนเก่าคลิปไหนใหม่ให้ดูที่ใต้ชื่อคลิปท่านผู้ชมครับมันจะมี เราพอเราเห็นหน้าปกคลิปนะ เสร็จแล้วที่ใต้หน้าปกคลิปมันจะมีชื่อคลิป พอมีชื่อคลิปเสร็จแล้วมันจะมีจำนวนครั้งที่คนดูอยู่ใต้ชื่อคลิปอีกต่อจากจำนวนครั้งมันจะบอกว่า คลิปนั้นผ่านมานานเท่าไหร่แล้วถ้าผ่านมานานหนึ่งปีสองปีมันก็เป็นคลิปเก่า ถ้าผ่านมานานหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็เป็นคลิปใหม่ขึ้นวันนี้ถ้าผ่านมาหนึ่งวันสองวันสามวันก็เป็นคลิปเพิ่งขึ้นใหม่ๆวันสองวันมานี้นี่คือวิธีดูนะครับส่วนวิธีวันเดือนปีที่ ที่ เขาเผยแพร่คลิปต้องกดเข้าดูคลิปก่อนพอเขาพอกดเข้าดูคลิปปุ๊บเราจะเห็นสามเหลี่ยมที่หันหัวลงอยู่ทาง ด้านล่างคลิปของด้านขวามือของท่านผู้ชมอยู่ใต้คลิปเป็นสามเหลี่ยมหันหัวลงเอามือกดสามเหลี่ยมสีดำหันหัวลงก็จะไปเจอวันเดือนปีที่เขาเผยแพร่คลิปอยู่นั้นก็จะรู้ว่าคลิปนั้นเผยแพร่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เดือนไหนเก่าหรือใหม่นะครับเอาละครับเรื่องร้อยเพิ่มเบี้ยขั้นบันไดของผู้สูงอายุนะครับ ขั้นบันไดละหนึ่งร้อยเป็นข่าวปลอมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาบอกว่าเป็นข่าวปลอมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุอีก สองพัน บาทนี่นะ ก็เป็นข่าวปลอมเราก็ไปดูแล้วว่าใน ในเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาก็ลงข่าวไปนี้แล้วว่ามีการเผยแพร่โซเชียลต่างๆว่าจะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ สองพัน บาทนั้นก็เป็นข่าวปลอมนะครับสรุปแล้วเรื่องการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุตอนนี้ยังไม่มีการเพิ่ม มีเฉพาะข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีให้หน่วยงานต่างๆไปหาวิธีเพิ่มนะครับ ส่วนการเพิ่มนั้นยังไม่ได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเห็นโพสต์เห็นแชร์อะไรต่างๆในโซเชียลว่าจะมีการเพิ่มเบี้ย เพิ่มเท่านั้นบาทเพิ่มเท่านี้บาทเป็นข่าวปลอมทั้งสิ้นนะครับ ส่วนกรณีการวิเคราะห์เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การวิเคราะห์ไม่ใช่ข่าว การวิเคราะห์เชื่อก็ได้ หรือไม่เชื่อก็ได้ อาจจะมีบางช่องเขาคอมเมนต์เขาวิเคราะห์ว่าคาดว่าจะขึ้นเท่านั้น คาดว่าจะขึ้นเท่านี้ อันนั้นก็เป็นการวิเคราะห์ วิเคราะห์ไม่มีปลอม วิเคราะห์มีแต่แม่นกับไม่แม่นนะครับ ส่วนที่บอกว่าจะขึ้นเท่านั้นบาทเลยนี่ รอรับแบบนั้นปลอมครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ